เออ
ไม่ได้อยู่ซีไข่ต้มแล้ว
ก็ดีค่ะที่จะได้หันมาดูแลตัวเองนะคะ แบบว่าไม่ต้องเร่งรัดไม่ต้องเคร่งเครียดนะคะ แบบว่าให้ชีวิตที่ลงตัวมากขึ้น
แต่ละคนมีวิธีดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะกับเดี๋ยวเนี้ยอะไรเงี้ยแบบทั้งการไปออกกำลังกายอะไร
คืออย่างหนูเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ถนัดออกกำลังกายแต่ว่าก็เลยต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงแต่ว่าเราก็มีแบบว่าการแบบว่าหันมาคุมแคลอรี่ในการกินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนออกกำลังกายอาจจะเป็นส่วนน้อยนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ได้ค่ะ
ใช่
ส่วนของแนนก็คือนอนหลับพักผ่อนออกกำลังกายให้เป็นสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะตอนนั้นตอนนี้ก็อินกับการออกกำลังกายมากนะคะเพราะรู้สึกว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเอาจริงๆตัวนั้นก็รู้สึกว่าก้าวเริ่มง่ายๆเล็กๆเลยค่ะ คือเริ่มจากเดินหลังกินอาหารก็ได้นะคะเผื่อใครที่แบบอยากจะลดน้ำหนัก เริ่มจากการเดินหลังกินเนี่ยวันละ5นาทีก็พอ แล้วหลังจากนั้นค่อยๆเพิ่มไปเนี่ยนะบอกเลยว่าก้าวเล็กๆจะไปสู่เป้าที่เราตั้งเอาไว้
บางคนจะแบบว่าไม่กล้าลดน้ำหนักหรือแบบทำไม่ได้อะไรเงี้ยเรามีวิธีแชร์ไหมว่าแบบจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเขาต้องลดอะไรเงี้ยต้องเป็นอะไรบ้าง
โอ้ ถ้าของนัทคือจุดที่ป่วยเพราะนั้นรู้สึกว่าวันที่เราป่วยอ่ะมีเงินเยอะเท่าไหร่มันเหมือนแบบเอาที่เราทำงานมาเอาหาเงินมาเพื่อแบบไปรักษาตัวเองแต่ถ้าเราดูแลตัวเองให้แบบแข็งแรงไว้ตั้งแต่เริ่มเนี่ยค่ะเงินที่เราหามาเราจะได้ไปใช้หาความสุขไม่ต้องเอามาใช้ในการรักษาตัวเองนั่นก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมาก
หนูว่าพอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะแบบว่ามีจุดที่ติ๊งได้เองเนาะแบบว่าพอเราเริ่ม โตไปเรื่อยเราอยากจะมีจุดที่แบบว่าอยากอยู่ไปนานๆกว่าเดิม <laughs> ไม่อยากรีบไม่อยากรีบตุ๊บไปไหน
เออ
เราจะแบบว่าเออเราเริ่มทีละนิดไหมเราแบบว่าจากกินข้าวสองจานเป็นหนึ่งจานครึ่ง
<laughs>
จากหนึ่งจานครึ่งเป็นหนึ่งจานดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเราจะแบบค่อยๆเริ่มไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จริงๆนะว่าเหมือนแค่หันมาดูแลตัวเองแล้วก็ตั้งเป้าหมายกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มทำได้เลย
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะเกี่ยวกับ
กับงานนี้
งานนี้
ได้ค่ะก็น้องเอิร์กเลยดีกว่าฝากงานนี้
คือหนูคิดว่าการที่เราจะแบบว่า เริ่มอะไรสักอย่างเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องรีบเนาะไม่จำเป็นต้องเร่งรัดให้มันแบบ ภายในเดือนเดียวหรือภายในแบบว่าอาทิตย์เดียวหนูอยากให้แบบว่าค่อยๆ ไปเรื่อยๆใช้เวลากับมันแบบว่าไม่ต้องไปเร่งรัดให้มันภายในวันนี้หรือภายในพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบว่า ค่อยๆตั้งเป้าแล้วก็ ยืดหยุ่นกับตัวเองบ้างแล้วก็แบบว่าปล่อยให้มันโฟลว์ไปตามระยะของมันแบบ ไม่ต้องกดดันตัวเองอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นมันจะได้ผลมากกว่าใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะก็ชอบคอนเซปต์ของงานนะคะชีวิตที่เบากว่าเพราะหลายคนพอแบบเฮ้ยฉันอยากดูแลรูปร่างจะเครียดจะกดดันแล้วแต่ว่าคอนเซปต์ของงานเนี้ยทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตที่เบากว่าคือชีวิตที่สบายจริงๆดังนั้นไม่ว่าจะมีเป้าหมายอะไรเนี่ยให้ควบคู่ไปกับความสบายกายสบายใจจะได้ไม่รู้สึกกดดัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่เอิร์ธค่ะขออนุญาตชม
ค่ะ
สวยมาก กี่กิโลคะพี่
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คือตอนเนี้ย40กว่าแล้วค่ะ ลงมา40กว่าโลแล้ว
ภายใน
ภายใน
จะเกือบจะ4 เดือน ใช่แต่คือมันไม่ได้ลดแบบเร่งเร่งนะคะก็คืออาทิตย์หนึ่งก็ลดบางอาทิตย์ก็ลดแบบ โลหนึ่ง2 โลอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่มันก็แบบมาเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าเราแบบไม่ได้เร่งกับมันก็คือในหนึ่งอาทิตย์ก็คือค่อยๆไปค่อยๆไป บางอาทิตย์อย่างที่มี week ที่แบบว่าไปซ้อมคอนเสิร์ตที่เราเพิ่งมีคอนเสิร์ตไปนะคะก็จะแบบว่า week นั้นก็จะลดเยอะหน่อยเพราะเราออกกำลังกายเยอะมากเราซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง week ไหนที่แบบว่าเราแค่ควบคุมแคลอรี่เรากิน ทานผักทานผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบว่า2 โล3 โลอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆเก็บ ตรงนั้นไปเราก็ไม่ได้แบบว่าไปเครียดไม่ได้ไปกดดันกับมันอะไรเงี้ยค่ะใช่
อย่าง40 โลตอนนี้เราพอใจไหมคะพี่เบล
จริงๆอ่ะหนูอ่ะอย่างที่บอกว่าแผนระยะยาว หนูอยากให้กลับไปตั้งเป้าให้เท่าที่ตัวเองเคยทำไว้ได้ก็คือช่วงประมาณ80ใช่แต่ก็ไม่รู้จะทำได้ไหมแต่ก็ไม่กดดันตัวเองมากดีกว่าใช่ค่ะ
เหนื่อยที่สุดในจุดไหนครับตอนลดนี่เหนื่อยที่สุดเหนื่อยที่สุดเลย
คือตอนแรกอะคิดว่ามันจะเดือดกว่านี้คิดว่ามันจะยากกว่านี้แล้วก็ พอได้ทำจริงอ่ะมันไม่ยากเหมือนที่คิดเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ได้ทรมานนะคะมันก็คือเราก็ยังได้กินอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ยัง กินอาหารอร่อยอยู่ คือทุกอย่างที่เรากินเนี่ยมันยังอร่อยเหมือนเดิมแต่แค่ว่า เรารู้สึกว่า มันถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแล้วอะค่ะอย่างที่บอกว่าแบบ พอมาถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนอะเราก็จะแบบ มันมีความคิดในตัวเองว่าแบบว่า เราจะกลับไปกินเหมือนเดิมจริงหรอเรามาแบบเราก้าวมาครึ่งทางแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> โซโจจะผิดนิดนึง เราแบบเราก้าวมาครึ่งทางแล้วนะเราจะกลับอีกหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบมีความคิดที่แบบว่าคอย support ตัวเองอยู่ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเราลงรูปหรือลงคลิปอย่างเช่นแบบทริปลอนดอนล่าสุดเนาะ หนูก็จะกลับมาลงคลิปเต็มตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็มาคอมเมนต์แบบ support กันอะไรอย่างเงี้ยดูก็อ่านแล้วหนูก็แบบ
มีกำลังใจ
เออมีกำลังใจในการไปต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างจุดไหนที่รู้สึกว่าต้องลดและไม่ไหวแล้วแบบว่าเออเพราะอะไรแบบ
ช่วงที่แบบว่านอน แล้วชอบกรนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยหนูเวลาขึ้นเครื่องบินกับพี่นัทเนี่ยนั่ง business จะเกรงใจจะไม่กล้านอนมากหนูจะนั่งข้างพี่นัทตลอดพี่นัทจะรู้
คือชีจะไม่หลับเลยเพราะว่าชีกลัวแบบรบกวนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะน้องเป็นคนขี้เกรงใจมาก
เพราะกลัวกรน ใช่ ใช่
แล้วพอน้องน้ำหนักเยอะเนี่ยเวลาน้องหลับก็จะมีแบบเสียงดังนิดนึง
กรนแบบไม่รู้ตัว
ทีนี้ก็กลายเป็นว่าไม่กล้านอนเลยอืม
แต่ล่าสุดที่บินไปลอนดอนกับพี่นัทก็คือพี่นัทมาบอกทีหลัง
หลับแป๊ดชีหลับสะบัดไม่มีเสียงอะไรแล้วอืม
ไม่กลนแล้ว แล้วก็เลยแบบ คือมันแบบมันเหมือนเราสำเร็จในใจลึกๆว่าแบบพี่นัทมาบอกตอนถึงที่นู้นว่าแบบว่า แกไม่กลแล้วนะรอบล่าสุดรู้ตัวไหมเนี่ยว่าไม่กลแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบจริงเหรอคือแอบจะร้องไห้ในใจนะว่าแบบว่า แค่เลือกโกนหนูก็จะร้องไห้แล้วอะว่าแบบโอ้มันสำเร็จไปหนึ่งอย่างอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างนั้นตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างแบบว่าเอ้ยมันดีขึ้นไหมสุขภาพหรืออะไรต่าง
หนูรู้สึกว่าสิ่งที่เปลี่ยนที่เพื่อนๆทักก็คือแบบว่า จะพูดว่าตอนดีก็ไม่ได้นะเพราะเห็นเหงื่อออกแต่จริงๆแล้วตอนอยู่ข้างนอกเนี่ยหนูไม่ขี้ร้อนเท่าเดิมแล้ว
อ๋อ
แล้วหนูก็เริ่มเป็นขี้หนาวมากขึ้นตอนที่ไปลอนดอนก็คือหนูหนาวมากจากปกติ
จากปกติชีไม่เคยหนาวเล
ไม่หนา
ไม่
ย
ว
เคยหนาวเลยปกติหนูแบบว่า
เราสู้
ใส่เดี่ยวอยู่ลอนดอน
ๆ
อ่า
อากาศติดลบได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
หนูหนาวกระดูกสั่นเลยค่ะ
เออ
หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเออตัวเองเริ่มแบบ กลับมาเหมือนคนปกติแล้วเนาะ
เออ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในคนรอบข้างเป็นไงสวยสวยฉ่ำขนาดนี้อืม
อ่ะพี่นัทชมน้องยังไงบ้างพี่
ส่วนตัวคือดีใจกับน้องเอิร์กนะคะกับสิ่งที่น้องทำมากเนาะว่าแบบเห็นน้องสุขภาพดีขึ้นนั้นก็ดีใจเพราะว่าเตือนตลอดเลยว่าแบบพวกเราเป็นห่วงนะกลัวแบบน้องหลับแล้วไม่ตื่นจริงๆเลยพี่เพราะว่าแบบน้องสามารถหลับทุกที่ได้ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยแต่พอน้องตอนเนี้ยหันมาใส่ใจสุขภาพขึ้นมันก็แบบดีใจกับน้องอะไรเงี้ยค่ะจะได้มีฮิวหวีไปนานๆ
ใช่ แล้วก็มีอีกเรื่องที่แบบพี่นัทหรือเพื่อนรอบตัวหนูแบบเซอร์ไพรส์ก็คือเวลาเราเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยหนูจะแบบว่าเริ่มแบบมีการแบบดูแคลอาหาร
อ๋อ
เริ่มแบบว่าดูหลัง
เริ่มละเอียดมากขึ้นว่าอะไร
ใช่เริ่มแบบนับแคลว่าแบบเออถ้าเรากินแคลเท่านี้วันนี้จะมีแคลเท่าไหร่คือพี่นัทก็คือตกใจว่าแบบเฮ้ยอันนี้คืออะไร
ควบคุม เออ
อันนี้คือจริงจังไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็แบบพี่นัทมันต้องซีเรียสเราต้องห้ามกินเกินแคลเท่านี้นะอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะดูเป็นจริงจังถึงขั้นนั้นเลย
อย่างเครื่องปรุงต้องมีการเปลี่ยนเซตเลยไหม
ไม่คือหนูอ่ะจะแบบพยายามไม่กินอะไรที่ปรุงเลยหนูจะกินแบบผลไม้แทนหรือว่าถ้าโยเกิร์ตก็จะโยเกิร์ตที่แบบว่าอ่ะอันนี้มีแคลเท่าไหร่ใช่ค่ะก็จะแบบเป็นเรื่องกินก็คือกลายเป็นจริงจังไปเลย
อย่างรายการอีทมารุยนะคะเราต้องปรับโฉมไหมหรือว่าต้องปรับ
อีมันอ้วนไม่ปรับค่ะเป็นเชียร์ให้แขกกินแทน
ให้เป็นเรื่องของแขก
พูดให้แขกไปเลย
เออ
เราเน้นพูดคุยเป็นพอดแคสต์ไปเลย
เออ
ใช่ค่ะ
พี่นัทขออนุญาตถาม
ค่ะ
เรื่องแต่งงาน
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะอัปเดต plan ให้ฟัง
คือปีนี้แต่งทั้งพี่ทั้งน้องเลยใช
โอ้ย
อุ้ยใครก่อ่น่ใครก่อนไหม
แรงมาก
เพราะว่าเดี๋ยวให้น้องแต่งก่อนเดี๋ยวน้องแนนแต่งตอนมีนานี้แล้วค่ะแล้วส่วนตัวนัทเองก็กับพี่กายก็จะแต่งตอนสิ้นปี
มีนาค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะปีนี้ทางบ้านขายออกหมดแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
เออ แล้วกับพี่กายคือเราชินกับชีวิตแบบนี้ไหมฮะกับไก่กับต้นไม้กับ
ตอนแรกก็ไม่ชินเพราะว่านัทเป็นแบบปังมากคือนัทเนาะนัทก็ต้องอยู่ในความแบบว่าทุกอย่างคือประดิษฐ์ขึ้นเมคขึ้นอะไรเงี้ยเราชอบความปังมากแต่ว่าล่าสุดคือพี่กายชวนไปเดทกอดต้นไม้ฉันก็งงมากกอดต้นไม้แล้วไม่ได้กอดแป๊บเดียวนะคะกอด30
เออเออ เออ
นาที
อ๋อแล้ว
หนูจะไปยืนกอดตอนแรกหนูก็ขำว่าแบบเฮ้ย
กอดทำไม
กอดนี่จะพาจะมีนางไม้ออกมาไหม แต่สรุปว่ามันสงบมาก
อ๋อ
เราเพิ่งรู้ว่าธรรมชาติมันเย็นมันสบาย ตอนเนี้ยชีวิตนะก็หลายคนแฟนคลับก็ตกใจกับไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป แต่ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆ เราก็รู้สึกว่าชีวิตเบาขึ้น
อ๋อ
สุขภาพดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความสุขกับครอบครัวมากขึ้น เพราะว่า
เออ
เมื่อก่อนนั้นเหมือนเป็นคนที่ใส่ใจแต่งานชีวิตนั้นมีแค่งานกับเงินแล้วก็งาน
อืมอืม
แต่ตอนเนี้ยคือต้องบอกเลยว่าเงินก็ยังสำคัญแต่อยู่อันดับท้ายๆเลย เพราะว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนี่ยต้องมาก่อน สุขภาพมาก่อนค่ะ
อ่า
เขาชินค่ะแต่เพื่อนก็ต้องชินให้ได้
เออ
เพราะว่าล่าสุดไปลอนดอนค่ะเขาไปดินเนอร์กันสองคน
เออ
ลอนดอนเนี่ยเป็นเมืองที่แบบว่ามีโจรเยอะเนาะ
เออ
เขาไปดินเนอร์กันห่างจากที่พักประมาณกี่กิโลนะ
คือถ้าเดินก็ชั่วโมงครึ่ง
อ่า
เขาเลือกที่จะเดินกลับที่พักค่ะ
คือถ้านั่งรถ10
แล้ว
นาทีแต่เดินชั่วโมงครึ่ง
อ่า อ่า
เดินกลับที่พักตอนเที่ยงคืน
เจออะไรไหม
น่าจะเจอสักทีค่ะ ให้มันเข็ดสักที
แล้วเพราะอะไรในตัวผู้ชายคนนี้ฮะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะฝากชีวิตกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เพราะว่าเขาไม่เหมือนผู้ชายคนอื่นที่เคยเข้ามาเลยค่ะแบบหลายคนอาจจะกังวลว่าเอ้ยคนนี้เข้ามาเวลาผู้ชายเข้ามาหานัทเนี่ยในจุดที่นัทแบบเริ่มประสบความสำเร็จเนาะแบบเข้ามาเพราะชื่อเสียงหรือเปล่า
เออ อืม อืม
เข้ามาเพราะเงินทองหรือเปล่าแต่ระยะเวลา3 ปีที่คบกันเขาพิสูจน์แล้วว่าแบบเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องตรงนั้นเลยเขามีแค่เข้ามาเพื่อเติมเต็มช่องว่างในใจที่นัทขาดไปคือมีแต่ความสบายใจก็เลยรู้สึกว่าคนนี้แหละต้องแต่งงานแล้วอยากเปลี่ยนสถานะชีวิตละ
เอ
ค่ะ
อ
จริงถ้าพูดในมุมที่หนูเห็นนะคือ เขาอยู่แล้วเขาเหมือนแบบ เย็นๆอะ แบบ
เย็นเย็น
ไม่รู้เหมือนคนเวลาอยู่กับพระอะไรอย่างเงี้ย เขาอยู่แล้วเขาแบบนิ่งๆเย็นๆ พากันแบบ อารมณ์ดีๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
คือพี่ต้องเห็นนะมันเป็นแบบว่า นั่งไฟลอนดอนแบบ10 กว่าชั่วโมงเขาก็แบบว่านั่งคุยกัน10 ชั่วโมง
อ่ะ
โดยที่หัวข้อก็คือ ไม่ซ้ำ
ไป
คนมันต้องแบบว่าคิดกันจริงๆมันถึงจะคุยกันเป็น10 ชั่วโมงได้พี่เข้าใจไหมคะถ้าขาไปขากลับ
เออ
โดยที่ไม่หยุดพูดเลย
เออ
ซึ่งบางทีเราก็อยากสงสัยว่า หัวข้ออะไร อันนี้สำคัญไหม
เออ
เราช่วยโลกอะไรได้บ้างไหม
เออเอออ่ะอืม
คือ ก็น่าจะบอกกันจริงๆแหละค่ะ
ครับอ่ะสุดท้ายแนนแนนลงถึงพี่หน่อย
ค่ะ
มาเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วพี่เรา
อ๋อ ก็ดีใจกับพี่นัทอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เห็นแบบว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าพี่กายก็คือน่ารักกับพี่นัทโดยตลอด ไม่ว่าจะแบบมุมไหนๆ ไม่ว่าจะออกกล้องไม่ออกกล้องคือเขาเสมอต้นเสมอปลายตลอดเลย
เออ เออ
ก็เลยฝากฝังได้อยู่แล้วแบบว่าพี่เรารอดแน่นอน
เออเออ
แล้วพี่นัทนะคะมีอะไรถึงน้องสาวไหมว่าน้องสาวแต่ง
เออ
โอ้ยพูดแล้วร้องไห้อ่ะ <laughs> ก็ตกใจเพราะว่าน้องจะแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบพอนัทอะเลี้ยงแนนมาตลอดเนาะเพราะครอบครัวเราก็สู้ชีวิตมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบวันหนึ่งที่แบบน้องจะแบบเอ้ยไม่ใช่น้องสาวเราแล้วแต่ไปเป็นแบบภรรยาเป็นแม่คนเพราะปีนี้แนนก็ตั้งใจจะแบบมีน้องเรารู้สึกว่าเอ้ยน้องเราโตมากแล้วจริงๆก็ถึงเวลาที่นัทต้องเข้าใจว่าน้องโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ดีใจกับน้องทุกก้าวค่ะ รอมีหลานเพราะสมบัติที่หามาก็ต้องไปตกที่หลานนี่แหละ
เออใส่ซองจุกๆไปแปดหลัก
รอติดตามคอนเทนต์ได้เลยค่ะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
insert insert insert
สามคนขอโอเค insert ก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
insert
เออผอมมากเออโอ้โห ผอมเกิน